วันนี้นะครับทุกคนผมจะมาแนะนำตัวเปิดเซิร์ฟนะครับ เปิดบนเว็บนะครับ สามารถเล่นได้ทั้งบนคอมโทรศัพท์นะครับ เว็บนี้เลย realm dot in dot th นะครับ ราคาถูกด้วยนะครับ เห็นไหมเริ่มต้นชั่วโมงละ ศูนย์จุดหนึ่งสอง บาท ไม่ถึง หนึ่ง บาทนะครับทุกคนเห็นป่ะ มันก็จะมีเครื่องเซิร์ฟสเปคต่างกันนะครับ ก็มาเลือกใช้เองนะ แล้วก็มีทั้งเป็นชั่วโมงนะครับ อันนี้คือรายชั่วโมง อันนี้รายเดือนนะครับ ก็เลือกใช้กันเอง อันดับแรกให้ทุกคนล็อกอินนะครับ แล้วก็มาเติมเงิน เติมเงินตรงนี้ได้เลย มีทั้งพร้อมเพย์แล้วก็ True Wallet นะครับ แล้วก็มีคูปองด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นโค้ดของผมนะครับ เติมเงินขั้นต่ำหนึ่งร้อยบาทนะครับ จะได้ห้าสิบ point ฟรีนะครับ แล้วก็กดแลกไปเลยนะ ให้เดี๋ยวผมมาสอนเปิดเซิร์ฟนะ เดี๋ยวผมจะเอาเครื่องเซิร์ฟนี้นะครับ เอาแบบแรงๆนะ เห็นปะกดเลือกแล้วก็เลือกมาด้านล่างครับ เราก็เลือกได้นะครับว่าเราจะเอาแบบไหน ผมจะเอาแบบอันนี้ แล้วก็เดี๋ยวจะเลือกเป็นเปิดแบบอันนี้นะครับ เปิด mod นะครับ ก็คือใช้เครื่องนี้ ซึ่งไม่ไม่จำเป็นต้อง mod นะครับ แต่ในตัวอย่างในคลิปเนี่ย ผมจะมาเปิดแบบ mod ให้ดูว่า เฮ้ยไอเครื่องเซิร์ฟเนี่ยมันก็เปิด mod ได้นะ เดี๋ยวผมจะลงแบบ mod ร้อยกับ mod เลยใช้ อาร์ แอล Craft นะครับ โอเค นี่ครับเลือกแล้วแล้วก็ตั้งค่าชื่อเซิร์ฟเวอร์ที่เซิร์ฟเวอร์ชื่อว่า d zero แล้วกันนะครับ ประมาณนี้แล้วก็อันนี้ host name ก็คือชื่อเซิร์ฟของเรานะครับ โอเค ชื่อเซิร์ฟว่าอะไรดี d zero R เอ้ย ไม่ว่ะ อาร์ แอล ครับ d zero นี่คือชื่อเซิร์ฟของผมนะครับ แล้วก็กดไปเลยกัน กดไปเลย ไปกัน แล้วก็รอมันติดตั้งสักครู่นะครับทุกคน รอไปก่อน หลังจากเซิร์ฟเวอร์เปิดนะครับทุกคนก็เข้าไปที่จัดการเลยนะครับสำหรับใครที่แบบว่าไม่ได้เปิดเป็นเซิร์ฟ mod นะครับ ก็เปิดเซิร์ฟได้เลยแล้วก็เข้าไปเล่นกับเพื่อนได้เลยนะครับทุกคน แต่ว่าครั้งนี้ผมเป็น mod ไงก็ใครจะเปิด mod ก็ดูไว้ ก็ให้เราไปที่ไฟล์ปึ๊บ แล้วก็ผมจะลงเป็น อาร์ แอล Craft นะครับ ให้เรามาที่เว็บ อาร์ แอล Craft นะครับ หรือว่าใครเป็น mod อะไรก็โหลดได้เลยนะครับทุกคนให้เลือกมาตรงนี้มันจะมีของ Server Pack นะครับ พอโหลดเสร็จปุ๊บใช่ไหมผมโหลดเสร็จแล้ว ก็เอาไฟล์นี้นะครับใส่เข้าไปเลย โอเคครับทุกคนหลังจากใส่ไฟล์แล้วอัปโหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับ กดตรงนี้แล้วก็แตกไฟล์นะครับ กดแตกไฟล์ตรงนี้ตรงไหนวะ ตรงนี้ครับ แตกไฟล์ โอเค แตกไฟล์แล้วก็เปิดเซิร์ฟได้แล้วครับทุกคนมากดเปิดเลย อันนี้คือกำลังเปิดเซิร์ฟนะครับ มันก็เซิร์ฟกำลัง run นะครับทุกคน จากนั้นเราก็เข้าเกมครับ ใส่ ไอ พี นี้ไปนะครับ นี่คือ ไอ พี เซิร์ฟนะครับ นี่ อันนี้คือ ไอ พี เซิร์ฟนะครับ อันนี้คือเซิร์ฟแรงมากนะครับ ทุกคนคือเปิด อาร์ แอล Craft ได้เลยนะเว้ย เออ ก็เดี๋ยวผมเปิดเกมก่อน แล้วก็ใส่ ไอ พี เซิร์ฟไปก่อน นี่คือ ไอ พี เซิร์ฟนะ ผมใส่ไปเรียบร้อย นี่ไงเซิร์ฟเปิดแล้ว ไปเราลองเข้าเซิร์ฟไปเลยปึ๊บ โอเคครับ เฮ้ย มาแล้วทุกคน เฮ้ย เกินไหนเนี่ย โอ้โห อาร์ แอล ครับ อันนี้คือผมไม่เคยเล่น อาร์ แอล อาร์ แอล ครับเหมือนกันว่ะ เฮ้ยด้านล่างตัวอะไรอะเมื่อกี้ ขอให้ โอ พี ตัวเองก่อนครับนึง วิธีให้ โอ พี ตัวเองครับ ก็น่าจะอย่างนี้นะ โอเค นี่ไงได้ โอ พี แล้ว game mode หนึ่งก่อน game mode หนึ่งก่อน โอเค game mode หนึ่งโอเค นี่ไงมาโลกนี้แล้วเฮ้ยทุกคนนี่ครับคือ อาร์ แอล ครับนะครับ เซิร์ฟไม่ lag นะ สามารถเล่นกับเพื่อนได้นะครับทุกคน ก็เดี๋ยวผมลองชวนเพื่อนๆมานะครับ เดี๋ยวรอเพื่อนๆว่างก่อน แล้วก็จะลองให้เข้าเซิร์ฟนี้มานะครับทุกคน สามารถเล่นได้ปกติเลยนะครับ เห็นปะ ไอครับมันมีกี่ mod วะก็หลาย mod อยู่นะไอครับอ่ะเออนี่ครับเซิร์ฟไม่ lag นะเซิร์ฟไม่ lag ราคาอันนี้คือผมเปิดไม่ถึงหนึ่งบาทนะครับไอสเปคเครื่องผมเนี่ยไม่ถึงหนึ่งบาทแต่เป็นรายชั่วโมงนะครับไม่ถึงหนึ่งบาทเล่น ไอ แอล ครับได้นะครับทุกคนใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเดี๋ยวไปชวนเพื่อนมาก่อนแป๊บหนึ่งโอเคครับผมให้เพื่อนเข้าเซิร์ฟมาแล้วนะครับทุกคนนี่คือเซิร์ฟราคาไม่ถึงหนึ่งบาทนะโน่เป็นไงเล่น ไอ แอล ครับได้ด้วยตีดิ
ลื่นพี่ลื่นลื่นโอ้ยโอ้ยโอ้ยตีทำไมโอ้ย
นี่ ดูดูดูทุกคนมาสามารถเล่น ไอ แอล ครับได้อย่างสบายสบายเลยนะครับทุกคนถ้าใครไม่ได้ลง
ใช่ใช่
mod เนี่ยก็สามารถเล่นได้หรือว่าลง mod ก็เล่นได้เหมือนกันนะครับโอเคถ้าใครสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับไปกดเลยกดเลยนะครับทุกคนโอเคบ๊ายบาย
จริงครับ